อย่าเผลอทิ้งเชียวนะคะสำหรับเช็คใบนั้นที่มันหมดอายุ ลูกค้าของบอสออนหลายคนมากๆนะที่เช็คที่เราได้ไม่ว่าจะเป็นเช็คเงินปันผลเช็คเงินคืนเช็คที่เบี้ยประกันชำระมาเกินนะทางบริษัทเองก็จะออกเป็นเช็คให้กับตัวลูกค้าเองนะลูกค้าน่ารักนะซึ่งลูกค้าบางท่านก็อาจจะมองว่าเช็คใบนั้นมันมีมูลค่าไม่เยอะนะอาจจะหลักสิบอาจจะหลักร้อยนะบางคนก็หลักพันนะหรือบางคนก็หลักหมื่นแต่ยังไม่มีเวลาจนเวลาผ่านไปจนลืมนะคะอันนี้เคสนี้นะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ได้รับเช็คจากเงินปันผลทำแบบประกันสะสมทรัพย์นะคะเขาทำทุกปีทุนที่ หนึ่งแสนจะได้เบี้ยประกันเอ้ยเงินปันผลคืนตามเงื่อนไขปีละ หนึ่งพัน เนาะแล้วก็เคสแม่เพื่อนน่ารักมากๆนะคะแม่เพื่อนนะโทรมาทักบอกว่าลูกอ้อนนะมีเช็คแม่หมดอายุทำยังไงอะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอันนี้แล้วตัวของออนเองก็นะคนที่บ้านนะ คือ ไม่รู้เช็คใบนี้ตั้งแต่ปีไหนแล้วตั้งแต่ปีหกสองเหมือนกันนะคะนะจนไปเจอเอาปีที่ผ่านมาประมาณปีหกสี่นะซึ่งเราไปเจอเช็คมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย นะก็เลยว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอไม่เอาเช็คไปขึ้นเนี่ยมันหมดอายุตั้งนานแล้วนะเนี่ยนะมันจึงทำที่แรกก็เอ้าเราก็จะปล่อยทิ้งจริงนะก็จะปล่อยทิ้งเพราะเราไม่คิดว่าเฮ้ยเช็คเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้มันสามารถปรับเปลี่ยนหรือขอเช็คใหม่ได้ขอเช็คใหม่ได้นะเราไม่รู้จริงๆนะจนเราเป็นตัวแทนนี่แหละนะเราได้เจอลูกค้าที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเช็คหมดอายุนะคะก็เลยอ่ะก็เลยปรึกษาเลขาว่าเอ้ยนะเรายังไม่เคยเจอเคสแบบเนี้ยนะมันมีทางออกทางแก้อะไรไหมคือการเป็นตัวแทนเนี่ยมันก็ต้องรู้หลายๆเรื่องครอบคลุมเนาะไม่ใช่แค่ว่าเราขายแค่อย่างเดียวหรือเสนอผลประโยชน์แค่อย่างเดียวนะคะขั้นที่หนึ่งนะคะเมื่อคุณเจอเช็คหมดอายุหรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองไปค้นๆดูว่าคุณมีคลิปไอ้ว่าคุณมีเช็คหมดอายุอยู่หรือเปล่านะคะจะเป็น อ่าเช็คหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะก็ลองไปเช็คดู สิ่งแรกคือคุณต้อง โทรหาตัวแทนก่อนทักหาตัวแทนก่อนหรือทักหาคนที่คุณเป็นตัวแทนแล้วคุณรู้จักหรือถ้าคุณไม่มีตัวแทนก็ทักหาบอสออนได้นะคะว่าเช็คหมดอายุต้องทำยังไงนะคะอันนี้นะ เมื่อคุณติดต่อตัวแทนได้แล้วนะคะตัวแทนเขาจะมีใบ ที่เป็นใบเปลี่ยนแปลงการขอรับเช็คของเรานะให้กับเราเพื่อที่ เราจะเซ็นนะซึ่งมันมีก็ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามอย่างเช่นเช็คหมดอายุหรืออันที่สองเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ในเช็คนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกว่าเราจะเลือกเปลี่ยนแปลงข้อไหนอันนี้มายกเคสในเรื่องเคสเช็คหมดอายุเนาะเราก็ติ๊กข้อที่หนึ่งไปนะว่าเช็คหมดอายุหลังจากนั้น เราก็ต้องเตรียมสิ่งที่เราต้องเตรียมเวลาที่เราเช็คหมดอายุเนาะก็ต้องเตรียมหนึ่งหลักเช็คที่หมดอายุใบนั้นนะคะแล้วก็ขีดนะเป็นเช็คเป็นชื่อเราเขียนเป็นชื่อเราอันนี้ถามตัวแทนท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเราเจอเช็คเอาเช็คใบที่หมดอายุนั้นมาอันแรกนะเตรียมเช็คที่หมดอายุนะคะแล้วก็เซ็นชื่อกำกับนะคะส่วนอันที่สองนั่นก็คือ ในเรื่องของบัตรประชาชนนะเซ็นสำเนารับรองให้ถูกต้องอันที่สามคือ สำเนา book bank ที่เราจะให้ทางบริษัทเนี่ยเอาเข้าบัญชีธนาคารให้เวลาที่เราจะรับเช็คคืนมันจะมีอยู่สองเงื่อนไขเงื่อนไขแรกถ้าเราอยากจะรับเป็นเช็คอ่ะถ้าเราอยากจะรับเป็นเช็คอีกนะเราก็ไม่ต้องเตรียมหน้า book bank นะไม่ต้องเตรียมหน้า book bank แต่ถ้าเราอยากจะให้ทางบริษัทเนี่ยเอาเช็คใบนั้นที่มันหมดอายุแล้วอะกรุณานะเอาเข้าธนาคารให้ฉันด้วยนะโอเคนะเมื่อมันมีสองอย่างให้เราเลือกนะถ้าวันนี้เราเลือกนะที่จะให้เป็นเช็คใบใหม่เราก็เตรียมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เช็คใบเดิมนะแล้วก็เอกสารในการเปลี่ยนแปลงเช็คนะเพื่อที่จะให้เลขา <laughs> ติดเลขาให้ตัวแทนนะคะยื่นเอกสารให้เรานะอันเนี้ยเราก็ต้องรอนะกำหนดว่าเฮ้ยพอเรื่องถึงบริษัทนะบริษัทก็จะเรียงคิวพอถึงคิวรับปึ้งทางบริษัทก็จะรายงานมาทางตัวแทนว่าเออกรณีที่คุณขอเปลี่ยนเช็คเราได้ดำเนินการแล้วนะอนุมัติแล้วนะหลังจากนั้นก็ประมาณสาม สองสามวัน เช็คก็จะถูกส่งไปที่หน่วยตัวแทนนะแล้วตัวแทนก็จะนำมาให้เรานะคะอย่างตัวออนเองเมื่อเช็คถึงมือนะเลขาก็จะแจ้งแล้วเราก็จะ ถามลูกค้าก่อนว่าเต็มใจที่จะให้เราหรืออนุญาตให้เราเอาเช็คเข้าบัญชีธนาคารให้ไหมถ้าอนุญาตเราก็ขอเลขของลูกค้าแล้วก็ทำการเอาเข้าบัญชีให้แต่ถ้าลูกค้าอยากไปเข้าเองสะดวกเองอันนี้เราก็นำส่งให้กับลูกค้านะคะอันนั้นข้อที่หนึ่งเนาะถ้าคุณรับเช็คเองก็ต้องรอรับกับตัวแทนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อย่ารีบเร่งนะเพราะใบเก่ามันหมดอายุเดี๋ยวใบนี้อย่าลืมด้วยอย่ารีบเร่งเลยอย่าลืมนะ อย่ารีบเร่งเลยอย่าลืมอีกเดี๋ยวจะได้ขอใหม่อีกนะ อ่ะต่อมาอันที่สองนะนั่นคือเรื่องของ เราไม่อยากรับเช็คและกลัวลืมนะกลัวลืมเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาก็แนบหน้า book bank ด้วยแล้วก็เซ็นกำกับให้ถูกต้องนะเซ็นสำเนารับรองให้ถูกต้องนะคะก็แนบทั้งใบยื่นขอเปลี่ยนแปลงนะเช็คแล้วก็แนบทั้งเช็คใบเก่าที่หมดอายุนะคะแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนด้วยแล้วก็แนบนะในหน้า book bank สำเนาหน้า book bank ทุกอย่างเซ็นชื่อกำกับนะในเรื่องความถูกต้องหมดทุกใบนะคะแล้วบริษัทเนี่ย ได้รับการยื่นเรื่องบริษัทก็จะพิจารณาตามขั้นตอนแล้วทางบริษัทเมื่อรับแล้วบริษัทก็รอที่จะเช็คออกแล้วบริษัทก็เอาเช็คเนี่ยไปธนาคารให้เรานะซึ่งขบวนการตอนที่ทางบริษัทได้รับเช็คแล้วเนี่ยก็จะรอประมาณสามวันถึงห้าวันไม่เกินไม่เกินห้าวันเนาะเพราะตัวเพราะบริษัทเนี่ยจะเดินเอาเช็คเข้าแล้วก็ต้องรอระบบของธนาคารเนี่ยรันเป็นระบบอีกครั้งหนึ่งแล้วเงินก็จะเงินจากเช็คที่เราขอเปลี่ยนหมดอายุก็จะเข้าไปในบัญชีธนาคารของเราอัตโนมัตินะคะก็เป็นสองช้อยนะคะที่คุณจะเลือกเป็นเช็คหรือให้เอาเข้าบัญชีธนาคารนะอันนี้เนาะส่วนถ้า ในส่วนของอย่างตัวของบอสออนเองถ้าเป็นเช็คลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอันนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดหนึ่งนะคะในการส่งในการเอาเข้าบัญชีข้ามข้ามเขตข้ามเขตนั่นเองเนาะแต่ถ้าเป็นในเมืองอย่างเงี้ยก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมก็ฟรีค่าธรรมเนียมเนาะก็วันนี้ถ้าคุณมีเช็คที่หมดอายุอยู่ก็อย่าลืมนะที่จะติดต่อตัวแทนของคุณหรือถ้าคุณรู้จักตัวแทนคนไหนตัวแทนคนเดิมเขาไม่อยู่แล้วคุณก็สามารถที่จะทักหาได้หรือคุณจะติดต่อไปทางบริษัทที่คุณทำประกันไว้อยู่เพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยต้องการเช็คหมดอายุต้องการคืนนะคะหรือถ้าคุณไม่มีใครนะก็สามารถที่จะทักมาคุยมาถามบอสออนได้นะก็ยินดีให้บริการนะในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนเช็คนะในจุดนี้นะคะทุกคนส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยเป็นเงินของเรานะคะรักษาผลประโยชน์ของเราให้มากอย่าเพิ่งไปทิ้งเช็คนะเนาะก็ติดหาตัวแทนปรึกษาก่อนนะได้เลยนะปรึกษาก่อนแล้วก็ เพื่อประโยชน์ของเราก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราได้รู้แล้วเนาะว่าเออถ้าเช็คหมดอายุเราต้องทำยังไงนะนะเมื่อเกิดปัญหาใดๆถ้าคุณมีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสะสมทรัพย์แบบบำนาญแบบคุ้มครองได้ได้แบบตลอดชีพหรือแบบชั่วระยะเวลานะหรือแบบประกันควบการลงทุนถ้าคุณมีแบบประกันถืออยู่แล้วคุณเกิดปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะไม่เข้าใจกรมธรรม์ไม่เข้าใจแบบแผนเจ็บป่วยมาเกิดปัญหาอยากรู้เรื่องเคลมหรืออยากรู้ว่ามีแผนไหนพอไหมหรือไม่พอหรือแม้กระทั่งสะสมทรัพย์และมีเงินปันผลเช็คหมดอายุได้เช็คหรือยังเอาเช็คเข้าธนาคารอย่างไรอ่ะทุกๆเรื่องถ้าคุณเกิดปัญหา ให้คุณรีบทักหาตัวแทนของคุณนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีตัวแทนที่รู้จักเลยก็ยินดีนะคะให้คำปรึกษาอันไหนที่ตอบได้ทันทีก็จะตอบนะส่วนอันไหนที่แบบเฮ้ยรอก่อนยังไม่เคยผ่านเคสนี้มาหรือยังไม่มีประสบการณ์ผ่านเคสนี้มาก็จะไปหาคำตอบมาให้แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยากจะใช้บริการอุ๊ยอยากจะ บริการทุกท่านด้วยหัวใจจริงๆนะก็วันนี้คิดว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์เนาะจากการที่เช็คหมดอายุฉันควรทำอย่างไรก็อย่าลืมติดตามตัวแทนของท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ